สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเดก้าน้อยที่ว่ามีปัญหาเดี๋ยวเรามาดูกัน คือจะบอกว่า เป็นดินเลย ไม่ใช่แค่ฝุ่น นี่ไง ผลของการไม่เปลี่ยนไส้กรอง ไม่ดูแลไส้กรองอากาศให้ดี ก็ทำการกินฝุ่นไปเลยเต็มๆ นี่แหละนะ บทเรียนราคาแพงนะคะสำหรับคนที่ใช้รถดำรถดินเนี่ย ต้องดูแลตรงนี้ใส่ใจเรื่องตรงนี้มากๆเลย จะบอกว่าเครื่องวางไปแค่ประมาณ ยังไม่ชน2 เดือนเลยนะ คือขี้ดินแบบดูดิ นี่ขนาดเขาเป่าออกไปบ้างแล้วนะ ตอนนี้คือติดวาล์วเนี่ยเครื่องดังบ้อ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 งอาการแบบวาล์วรั่วบ่งบอกแล้วว่าวาล์วรั่วแล้วหนึ่งอย่าง ตอนนี้ก็ทำการรื้อดูว่าข้างในจะเป็นอะไรอีก ถ้าขี้สายเข้ายันลูกนี่ก็คือลูกน่าจะเป็นรอยอะ่ะ ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ ให้ดูขี้ดินให้ดูสภาพขี้ดิน แบบนี้คือโหหนาเลยอะ่ะ เป็นดินเลยอะ่ะ ให้หมอมาตรวจอาการก่อน
อืมนี่
หมอเช็คอาการก่อน
สุดติ่งกระดิ่งแมว
สุดติ่งกระดิ่งแมว สุดติ่งกระดิ่งไดโนเสาร์เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
อ้าวไปเล็ก
ช็อตต่อไป
แล้วไม่ให้อะไรคำดำกันนะ
มาลุ้นกันช็อตต่อไปดีกว่า
ฮะ เอามาข้อไม้คำเลยเล็กให้มันเตี้ยแค่นี้ก็ยังดี
ว่าจะเป็นอะไรอีก สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ
มุ่นได้ป่าวะ ขึ้นมาวะ
ว่าจะเป็นอะไรอีกสำหรับรถคันนี้ สวัสดีค่ะ